เนี่ยอยู่ในเลนตัวเองหมดเลยแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่แทรกเข้าไปหลังจากนั้นก็เสียหลักล้มลงร่างมุดไปตรงล้อรถบรรทุกพอดิบพอดีครับ
อืมอ่ะอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะที่ทำให้มีคนที่ได้รับบาดเจ็บถึงสองรายรถกระบะปะทะกับกระบะ
อืม
กลางแยกเลยจังหวะที่ปะทะกันเนี่ยมีคนหนึ่งที่มาในรถกระบะธรรมดาที่ไม่ใช่กระบะตู้ทึบนะเขาปลิวกระเด็นออกมาจากรถจนได้รับบาดเจ็บอยู่ริมถนนเลยค่ะ คู่กรณีเนี่ยอาการดีขึ้นก่อน
อืม
พออาการดีขึ้นก็จะมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะโชคดีที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะคะ
ครับ อืม
อุบัติเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้รถกระบะเหมือนกันแล้วขับมาด้วยความเร็วเลยข้างหน้าก็มีรถเหมือนกันทีนี้จะหักหลบเขาพอหักหลบก็เสียหลักพุ่งชนเกาะกลางพุ่งต่อไปอีกไปชนร้านค้าริมทางแล้วมีคนนอนอยู่ในนั้นน่ะได้รับบาดเจ็บค่ะ โอ้โหพุ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
อืมนะครับ
อืมอ่ามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเขาว่าหมาไซเนี่ยหรือว่าไซบีเรียเนี่ยเป็นหมาใจดี
อืม อ่า
อ่าแต่ว่า
น้องเป็นหมาติ๊งตอง
ค่ะ
ใช่คือหลายภาพเนี่ยที่เราเห็นเราเห็นภาพลักษณ์น้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะน้องไม่ได้ใจดีนะคะน้องเนี่ยกระโดดขย่ำหน้าสาวจนเวอะเย็บหลายเข็มเลยค่ะ
<chuckles> ใช่ โอ้โห
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่สาวคนนี้กลับรถมอเตอร์ไซค์มามาจอดปุ๊บจังหวะที่น้องไซกระโดดเกาะเบาะสีแดงด้านหลัง
เออ
ดมดมสักพักหนึ่งเท่านั้นเลยค่ะ
เอาเอา
เอาเอา
สวบเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แบบนี้เลยต่อหน้าต่อตา
ตอนแรกคิดว่าจะเข้าไปเลียหน้าเขา
ใช
เออ
คิดว่าจะเข้าไปหยอกเขา
่ อืมคือตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากนึกว่าเขาแค่
โอ้ย
เออ
จะไปเล่นด้วยแต่ที่ไหนได้ดมดมให้ตายใจแล้วสวบเลยค่ะ
โอ้โห
หลังจากนั้นแฟนหนุ่มของพี่ผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อสี
เขาประเด็นที่สองก็ไปสู้เอาถ้าคุณจะบอกว่าเขาทารุณกรรมหมาของคุณ
ครับ อืม
อืม
อืมเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของสุนัขนะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นน้องหมาจรค่ะหมาจรจัดเนี่ยจริงๆเขาก็อยู่ของเขาเนี่ยแหละแต่ว่ามีคนเนี่ยชอบเอาอาหารไปโปรยไปตามทางแล้วก็เอาไว้ให้หมาเนี่ยมันกินครั้งนี้ไปโปรยไว้ที่หน้าบ้านชาวบ้านเขาไงเจ้าของบ้านเขาก็โมโหเขาบอกว่าเขาติดป้ายไว้แล้วว่าห้ามให้อาหารสุนัขบริเวณนี้เพราะพอให้อาหารปุ๊บมันชอบมากินแล้วเรี่ยราดล่าสุดเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ช่วงที่มีคุณป้าเข้าไปให้อาหารหมาค่ะ
ใน สามสิบสี่ เอส ดี Application นะครับแสงปริศนาที่คล้ายกับ ยู เอฟ โอ ที่โผล่เหนือท้องฟ้าของจังหวัดอุบลราชธานีคิดว่ามันคืออะไรกดหนึ่งนะเหมือนจะใช่
อืม
คำว่าใช่ก็คือ ยู เอฟโอ
ยู เอฟโอ
นี่แหละเออ
อ่า
เป็นยานแม่ลงมานะครับคุณผู้ชมหรือว่ายานของมนุษย์ต่างดาว หรือกดสองใครจะไปเชื่อ
โอ้มันจะมีเหรอ
เออร้อยวันพันปีทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์นะครับว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงอ่ะเข้าไปร่วมแสดงความเห็นกันได้ใน สามสิบสี่ เอช ดี Application ครับ
อืมอ่ะช่วงหน้าค่ะมาดูเหตุการณ์เศร้าสลดสุดสัปดาห์สามพ่อแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านค่ะปรากฏว่าเดินทางกันสามแต่ได้กลับแค่สองค่ะ
อ้าว
น้องแปดขวบถูกรถสิบแปดล้อทับดับสยองคาถนนช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
โอ้โห
ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรีผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรีพระภูมิร่มเกล้าของชาวไทยทรงเจริญพระชนนมายุหกรอบนักษัตริย์ลุวรสมัยกราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัยอำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
ทุกบทบาทมาพร้อมคราบ แต่จะกี่คราบก็เอาอยู่ในแผ่นเดียว ไม่สกอตกระดาษอเนกประสงค์ เคล็ดลับของเนย แค่แผ่นเดียวซึมซับเร็วกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะทุกคราบ ชนะทุกบทบาท
สกอตซึมซับดีเยี่ยม เช็ดเกลี้ยงในหนึ่งแผ่นโกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
วันนี้จะกินให้ฉ่ำเลย
กินนี่ดิฉ่ำไม่จัดเพสโต้เวฟกลิ่นบาร์บีคิวซอส hot chili มันฉ่ำซอสกับแผ่นเวฟบาร์บีคิวเข้มราดซอส hot chili เต็มเต็ม
ซอสฉ่ำบนมัน
อร่อย มันฉ่ำจัดเพสโต้ชัดๆ
ใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้คุณลุ้น feel สุดว้าวโตโยต้าก้าวสู่ feel ดีๆ มอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความสุข ลุ้นรถแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่น และรางวัลอีกมากมายถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้า
บ้านปัญหาเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้นวัตกรรมก่อสร้างจะพื้นหรือถนน ผนัง หลังคา ดาดฟ้า โครงสร้าง ใช้จระเข้ร่วมกันช่วยปกป้องทั้งบ้าน ซื้อได้ทุกที่ที่มีป้ายจระเข้ช็อป
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold ใหม่ Hygiene Expert Wash ซักรวมได้ ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาด ชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
เมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชาดื่มทุกวันดีทุกวันเมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชารีบไปลองกัน อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูตาไฮยาผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูตาท้าลอง
อร่อยดี อร่อยดี
อร่อยดีครับพ่อ
อร่อยดีคำนี้ได้มาไม่ง่าย เพราะต้องทำอย่างตั้งใจ ใส่ใจ และสร้างสรรค์กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพ มิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
ใหม่ Hygiene Expert Wash ซักรวมได้ ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาด ชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ เอนฟาโกร A plus Micro C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
เมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชาดื่มทุกวันดีทุกวันเมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชารีบไปลองกัน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัดมีวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าวถั่วเหลืองพร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
เซอร์เทนตี้เมื่อใส่ผ้าอ้อมไม่สบายตัว อาจฝึกเดินได้ยาก กางเกงซึมซับมากเซอร์เทนตี้มี Extra Lock กันรั่วซึมดี ล็อกความเปียกชื้นรอบด้าน สวมง่าย เดินสบาย เราเลือกเซอร์เทนตี้เป็นผู้ช่วยที่บ้าน
เซอร์เทนตี้
สนับสนุนโดย Amado Face Golden ยี่สิบสี่ เค Ginseng Mask Bucket มาร์คสีทองมาเป็นถัง ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดโมงสามสิบสองนาทีนะครับคุณผู้ชมดูอุบัติเหตุสุดสลดใจเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีกันหน่อยพ่อแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคนนะครับคุณผู้ชมกำลังจะกลับบ้านแต่ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุไปเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมากันทั้งหมดสามคนแต่ได้กลับบ้านแค่สองคนเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูกชายยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับถูกล้อรถทับศีรษะเสียชีวิตแล้วทันทีที่แม่เห็นร่างร้องไห้แทบขาดใจตรงนั้นเลยครับ ขับรถพ่วงไปสอบสวนนะครับเบื้องต้นตั้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเอาไว้ก่อนครับ
อ่ะมาต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะความเมาเป็นเหตุสังเกตได้กับเหตุการณ์นี้เพราะอะไรคนเป็นผัวเมาค่ะแล้วไปคว้าไม้ฟาดหัวเมียดับต่อหน้าต่อตาแล้วยังลากเอาศพเข้าไปไว้ในห้องน้ำค่ะ
อืม โอ้โห
สภาพศพที่ทางเจ้าหน้าที่ไปพบค่ะให้ดูไม่ได้จริงๆเพราะว่าหัวกะโหลกเนี่ยยุบบุบเข้าไปเลยเลือดไหลนองกองเต็มพื้นค่ะแล้วที่เจ้าหน้าที่ชี้ชี้ให้ดูอยู่บริเวณข้างประตูด้านหน้าไม้ท่อนนี้เลยค่ะที่คนเป็นผัวใช้ฟาดหัวเมียจนตายค่ะที่แบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดค่ะได้รับแจ้งเหตุก็ตามไปยังนายวัชรินทร์ไปโรงพักเพื่อที่จะดำเนินคดีค่ะในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนารับโทษตามระเบียบส่วนจะเป็นซ่อนเร้นอำพรางด้วยไหมอันนี้เนี่ยต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ครับ
แต่โหดจริงๆเลยเป็นผัวเมียกันแท้ๆมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวจากเรื่องผัวฆ่าเมียมาดูเรื่องศึกเพื่อนร่วมชาติกันหน่อยพม่าเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะมากเลยเนาะที่ผ่านมาครั้งนี้ค่ะแก๊งของเมียนมายกพวกกันไปเป็นแรงงานอะนะคะยกแก๊งกันไปที่แคมป์คนงานฝั่งตรงข้ามเป็นคู่อริกันพอยกเข้าไปปุ๊บไปมีเรื่องมีราวกันแล้วก็ตะลุมบอลหลังจากนั้นคว้ามีดแทงเพื่อนร่วมชาติดับสยองเลยไส้ไหลออกมาค่ะ
อืม อื้อหือ เออ
โอ้มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาก่อเหตุกันแบบนี้
แล้วจะหนีไปไหนได้ล่ะมีคนตายอ่ะเออเอกสารติดตัวก็ไม่มีด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขยับไปดูในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกันต่อนะครับเหตุการณ์นี้เป็นหนุ่มอีกคนหนึ่งเหมือนกันหนุ่มใหญ่แล้วด้วยคุ้มคลั่งอาละวาดนะครับคว้ามีดมาบอกจะฆ่าล้างโคตรคนภายในงานฮะแล้วพอควบคุมตัวได้สอบถามดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามีเสียงแม่ชีกับเทวดามากระซิบบอกให้ปาดคอฆ่าล้างโคตรครับ
ค่ะ ฮะ
ตัดขาดแล้วบอกตำรวจเอาไปเลยเอาไปแล้วไม่ต้องเอากลับมาอีก
อืมน่าจะทนไม่ไหวแล้ว
ก็จะบอกแม่ให้สบายใจว่าวันนี้ไม่มีใครถูกทำร้ายเพราะนั้นพี่ตำรวจเนี่ยจะเอาแต่คนนี้ไปได้สักกี่วันเชียว
ค่ะ
อื
อืม
ม
แหมยาเสพติดเนี่ยทำให้คนดีๆก็กลายเป็นคนเพี้ยนๆได้เหมือนกันนะอีก
ค่ะ
อืม
หนึ่งเรื่องราวคนแปลกที่จังหวัดอุดรธานีค่ะมีไอ้หื่นคนหนึ่งแก้ผ้าล่อนจอนเข้าไปในบ้านสาวใหญ่หวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ด้วยลักษณะที่เขาเข้าไปนั้นไม่น่าจะใช่เรื่องดีค่ะ นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงยีนค่ะแต่ว่าเหมือนเห็นหน้าก็รู้ว่าเป็นคนงานคือชาวบ้านก็บอกว่าเออคุ้นๆ
เออ อืม
คุ้นๆเหมือนคนในหมู่บ้านนี่แหละนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องโดนควบคุมตัวดำเนินคดี
เออ
ค่ะ โอ้ยตายแล้วมาก่อเหตุกันแบบนี้ โอ้ย ก็โดนจับไปนะดำเนินคดีไปตามระเบียบ
ครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มาเตือนภัยคุณผู้ชมกันหน่อย เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้บ้างไหมผู้ชายสองคนค่ะ
อืม
เดินเข้าไปในร้านค้า แล้วไปอ้างตัวว่าเนี่ยตัวเองอ่ะเป็นตำรวจ ผู้กำกับสั่งมา บอกว่าให้มาเก็บเงินหน่อย ช่วยเหลือของทางสภ.นิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายช่วยซื้อแผ่นซีดีหน่อยได้ไหม สองร้อยบาทเขาเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็
อืม